สวัสดีครับ ป๋าจุ่ยฮักนะ วันนี้ป๋าจุ่ยฮักนะบรรยากาศ เช้าๆนะครับ นู่นนั่งอยู่นู่นกู ลุงโจสมุนไพร <laughs> บรรยากาศเช้าๆก็ ป๋า ป๋าจุ่ยฮักนะก็จะ พามาดู ต้นโกฐจุฬาลัมพานะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นสมุนไพรที่ เกิดในบ้านเรานะครับเติบโตในบ้านเราแล้วก็ เขาก็ช่วยในเรื่องของ ไวรัสต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมมะเร็งต่างๆเขาก็ช่วยได้เยอะหรือแม้กระทั่ง อาการฟกช้ำดำเขียวนะครับ จาก หลายๆอย่างนะครับไม่ว่า เดินชนขอบโต๊ะหกล้มอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็ช่วยได้เยอะ นะครับ <laughs> ป๋าจุ่ยฮักนะก็เลยจะมาแนะนำพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่า โกฐจุฬาลัมพา ต้นเป็นยังไงใบเป็นยังไงจะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อใน Lazada Lazada หรือว่า Shopee คือการซื้อออนไลน์ก็น่ากลัวเหมือนกันครับเราไปดูกันครับว่าต้นของเขาเป็นยังไง เรามาดูกันครับ ต้นโกฐจุฬาลัมพานะครับ อืมนี่ครับ เป็นต้นไม้ที่สวยๆนี่เราเอามาเพาะชำนะครับ อืม ดูลักษณะใบของเขานะครับ ป๋าจุ่ยฮักนะก็จะให้ดูลักษณะใบของเขานะครับ คือมันจะคล้ายๆกับต้นดอกดาวกระจายนะครับ ต้นไม้ในเมืองไทยเราก็ให้ ดูๆให้ระวังหาข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ เพราะว่า คนก็โดนหลอกกันเยอะ การที่สั่งซื้อใน Lazada หรือว่า Shopee นะครับ คือใบของเขาจะคล้ายๆกัน นี่ปักชำมาไว้ สุดยอดนะครับตัวนี้เขามีงานวิจัยเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าวิจัยทางด้านเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม หรือว่าพวกมะเร็งนะครับ หรือว่าการฆ่าเชื้อต่างๆฆ่าเชื้อไวรัสอย่างนี้นะครับ และก็ ของ ไทยเรา ของอย่างเช่นประสบการณ์ของป๋าจุ่ยฮักนะอย่างนี้ ก็ก็จะใช้นะครับ ใบสดนะครับต้นสดอย่างเงี้ย เราไปตำให้ละเอียดแล้วก็ ผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็ไปโปะตรงบริเวณที่เดินชนขอบโต๊ะที่มันเขียวช้ำนะครับ ไม่เกินสามชั่วโมงนะครับอาการเขียวช้ำนั้นก็จะหายไป แล้วก็การเจ็บปวดก็จะไม่มีนะครับนี่สุดยอดนะครับสำหรับโกฐจุฬาลัมพา ซึ่ง ซึ่งก็เมืองนอกเขาก็ใช้กันนะครับ อย่างเช่น ประเทศมาดากัสการ์อย่างนี้ เขาก็รณรงค์ให้ประชาชนเขาใช้กัน โดย เขาจะทำเป็นชานะครับ ชาดื่มชาพร้อมดื่มเลย อ่า แล้วก็ให้ประชาชนเขาดื่ม ในช่วงที่เป็นโควิดนี่แหละครับ ช่วงที่ร้ายแรงนะครับ ซึ่ง จัดว่าก็ได้ผลดีละครับผม สำหรับประเทศนี้ ต่อจากนั้นก็ อเมริกานะครับเขาก็มีงานวิจัยออกมาเช่นกันนะครับเกี่ยวกับ โกฐจุฬาลัมพา ที่ช่วยต้านและก็ช่วยป้องกันเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้นะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยของเขานะครับเพิ่งออกมานี่ ก็เกือบเดือนแล้วครับประมาณนี้ประมาณ สามสี่ อาทิตย์นี่แหละครับ ป๋าจุ่ยฮักนะก็เลยมาแนะนำกัน ว่าให้ดูต้นดูใบ นะครับ ดอกนี่ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามีดอกขึ้นมา ป๋าจุ่ยฮักนะก็จะมามาถ่ายทำให้ดูว่า เป็นการอัปเดตว่าดอกของเขาเป็นยังไงยังไงนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ให้ดูใบดูต้นเขาไปก่อน <laughs> แจ่มๆนะครับ นี่คือสวนสมุนไพรนะครับ นี่ เราดูกันครับนี่ สุดยอดนะครับ ก็กำลังนั่นนู่นก็เจ้าของสวนเขาละครับน่ะน่าน่าเดินไปเลย <laughs> ก็ให้ดูกันสบายๆนะครับผม สำหรับ ต้นโกจุลาลัมพานะครับ มันมีอีกฝั่งหนึ่งก็มีครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อืม ช่วงนี้ก็ การไปมา ก็ลำบากนะครับ แต่ละท้องที่ก็ แต่ละหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนเขาก็ไม่ยอมให้คนนอกพื้นที่เข้ามาละครับ เราก็ได้แต่ว่าดูกันในคลิปนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองนะครับ สำหรับโควิด สิบเก้า ที่มารอบนี้มาแรงนะครับ ประเทศไทยเราก็เป็นหนักเป็นกันเยอะ ติดกันต่อเนื่องทุกวันนะครับ อืม ก็ดูดูกันไว้นะครับสำหรับสมุนไพรดีๆนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ ป๋าจุ่ยฮักนะอยากจะแนะนำให้ทำบ่อยๆ ทำทุกวันที่เราออกข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านนะครับ นั่นก็คือ อ่า เอาน้ำดื่มสะอาดนะครับ ลิตรครึ่งถึงสองลิตรนะครับ มาผสมกับ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูสัก ห้าถึงหกช้อนโต๊ะนะครับ แล้วต้มรวมกันแล้วก็ สูดดมเอาไอระเหยนะครับ เข้าไปสู่ปอดของเรา คือน้ำส้มสายชูในกลิ่นของเขาเนี่ยรุนแรงนะครับ ก็ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะฉุนมากก็อยู่ห่างๆหน่อยแล้วก็สูดดม พอสูดดมเข้าไปมันเขาจะไปเป็นด่างใน ลำคอหรือว่าทางเดินหายใจของเรานะครับ อ่า แล้วก็ทำให้เชื้อไวรัสต่างๆ ที่อยู่ในลำคอเราหรือว่าในระบบทางเดินหายใจนี่ ตายครับผมทุกชนิดแหละครับไวรัสเนี่ย สุดยอดครับอย่าลืมนะครับที่ ป๋าจุ่ยฮักนะแนะนำไปอย่าลืมนะครับออกข้างนอกเข้ามาปุ๊บ สูดดมเลย อ่า ถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนเราก็ไม่ต้องสูดดมนะครับ แต่ถ้าเราออกไปไหนไปจุดเสี่ยง ไปเจอผู้คนเยอะๆกลับมาตอนเย็นมาถึงบ้านเราก็สูดดมครับผม แนะนำกันครับเรื่องดีๆครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ที่ป๋าจุ่ยฮักน่าจะแนะนำเรื่องอะไรหรือถ่ายอะไรให้ดูนะครับผม อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ แชร์กันเยอะๆแชร์กันมากๆครับผมแล้วก็กดติดตามกันนะครับผม อืมเป็นกำลังใจให้ช่อง ป๋าจุ่ยฮักนะครับผมสวัสดีครับ